พาคุณผู้ชมมาที่ วัดจำปาค่ะคุณผู้ชมจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะอยู่ในเขตของตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ เรามาดูประวัติวัดกันนะคะ ก็บอกว่าวัดจำปาเนี่ยตั้ง อยู่หมู่ที่2ตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ติด กับถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเนี่ยมีเนื้อที่อยู่ประมาณ9ไร่ เศษเป็นวัดเก่าแก่ค่ะมีอายุประมาณ300กว่าปีซึ่งอยู่ใน สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะราวพุทธศักราช 2246 ถึง 2251 ในพุทธศตวรรษ 22 นะคะของสมเด็จ พระเจ้าสรรเพชญที่ 8 หรือว่าพระเจ้าเสือนะคะโดยมี ทางมหาเศรษฐีกรมจักรพรรดิได้สละทรัพย์ข้าวของเงินทองแล้วก็ได้ร่วมกับชาวบ้านเนี่ยนะคะ สร้างวัดขึ้นตรงกับรัชสมัย เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อจำปาที่ลอยน้ำมาสร้างเสร็จก็สมโภชจัดงาน สมโภช9วัน9คืนแล้วก็ต่อมาในราวปีพุทธศักราช 2310 นะคะวัดจำปาเคยรุ่งเรืองมาก่อนก็ถูกกองทัพพม่าที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นทางผ่านเนี่ยถูกเผาทำลายเสียหายวัดจำปาก็เป็นวัดประวัติศาสตร์วัดหนึ่งของจังหวัดอ่างทองที่ถูกพม่าบุกเผาทำลายเอาสิ่งของมีค่าและข้าวของไปเป็นเสบียงแล้วก็นำผู้คนไปเป็นเฉลยคงเหลือไว้แต่หลวงพ่อจำปาและต้นโพเก่าแก่ที่อยู่คู่วัดมาซึ่งมีความใหญ่ประมาณ10คนโอบ ต่อมาชาวบ้านและก็ผู้มีจิตศรัทธานี้ได้ช่วยบูรณะทำเพิงทำร่มเพื่อไม่ให้ องค์หลวงพ่อจำปาตากแดดตากฝน หลายต่อหลายครั้งจนถึงปัจจุบันนะคะวัดจำปาเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาและก็องค์หลวงพ่อจำปายังเป็นสถานปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่ทำบุญตามประเพณีเป็นศูนย์รวมของผู้คนทั้งใกล้และไกลด้วยนะคะ โอ้ยนี่นะก็ เป็นอีกสถานที่หนึ่งคุณผู้ชมนะคะเราจะเห็นว่า มี ของเขาเรียก ของแก้บนใช่ไหมคะนี่คุณผู้ชม วัดจำปาค่ะ มากราบนมัสการกันได้นะคะอยู่ ใกล้ๆกับทางปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์ของพี่หนุ่มสันติสุข สันติสุขนะคะ